นี่ตกใจไอ้สันดานเอ้ย ช่วย ปะแป้งกูที่หน้า นี่ตกใจไอ้สันดานเอ้ย ช่วย ปะแป้งกูที่หน้า เหี้ย
อะไรอะ
โอ้โหปะแป้งน่ากลัวไปไกลๆเลยไป ไป หน้ายังอะไรงั้นน่ะ มันออกมาจากโรงงั้นน่ะ
อะไร
โอ้ย ไอ้น้องเลย
โอ้ยกี่โมงกี่โมงติด
เป็นหวัดเป็นนั่นหรือเปล่า
เออ
โควิดหรือเปล่าขี้มูกมันติดกว่า ต้องถุงเช็ดฟันมันแปรงหรือเปล่าฟันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วัน
ทำไมฟันแดงๆวะ
พอกินลาบกินอันนี้มากินลาบมา
ฟันแดง
เดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์ไปฉีดให้แป๊บนึง
เนี่ยมันขี้มูกติดแล้วมันติด ขี้มูกขี้ลายติด ฮะ
อืม เอาแอลกอฮอล์ล้างให้แล้วได้ไม่ติดแล้ว
มึงเป็นใช่ไหม
เออเอาแอลกอฮอล์ล้างให้แล้ว
ไปเลยไปเลย